วันนี้พัสดุมาส่งพร้อมกันนะ สั่ง ไอตัวตัวเนี้ยอร่อย น้ำพริกหมูกระจกของ ของพี่ยาคนลุมอ่ะ เนี่ย เนี่ยพี่พี่ยาคนลุม คือตัวเนี้ยอร่อยเคยกิน เอ่อ น้ำพริกหมูผัดกะปิหอม ไม่เคยกิน น้ำพริกปลากระดีโบราณ ไม่เคยกิน เอ่อ หมึกกระตอย ไม่เคยกิน ก็ดูคล้ายๆกันนะ คือพวกน้ำพริกพวกเนี้ย มัน คือว่ามันต้องกินกับข้าวเหนียวอ่ะ เออถึงจะอร่อย ส่วนส่วนซีเรียลอันนี้เป็น ซีเรียลพม่า ราคามันจะถูกมากกว่า Made in Thailand อ่ะ เออเนี่ย ได้ยี่สิบซอง เป็นซีเรียล คือซีเรียลพม่ามันมีหลายยี่ห้อนะ มันก็ราคาราคาไม่แพงอ่ะถามว่ารสชาติเป็นยังไงก็ก็รสชาติอร่อย อันเนี้ยเป็นซีเรียลพม่าอันนี้ขนมพม่า อันเนี้ยขนมพม่า เนี่ยมันจะมีตัวอักษร อักษรพม่าเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นอักษรพัมมีดัดแปลงอ่ะเนี่ยอักษรพม่ามันจะคล้ายๆอักษรอินเดีย อันนี้ก็ขนม อันนี้เป็นขนมพม่ามันเป็นถั่วตัดอันนี้ก็เป็นขนมพม่าเป็น butter peanut chip candy candy อ่ะมันแปลว่าลูกกวาดไง candy chip ก็คือ butter peanut ก็คือเป็น เป็นถั่วผสมเนย อันนี้เป็นขนมงา แถมมา มันแถมมันแถมไอ้นี่มาให้ peanut อันนี้ก็เป็นเป็นตัวอักษรพม่านะ เป็นขนมพม่า จริงๆอ่ะไอ้ขนมพม่าตัวตัวเนี้ย ไอ้ไอ้สองสองตัวเนี้ย เคยกินหลายครั้งแล้ว คือสินค้ามันจะส่งมาจากจังหวัดตากอ่ะ เพราะว่าจังหวัดตากเนี่ยมันจะอยู่ติดกับพม่า สินค้ามันจะเข้ามาทางด่านแม่สอดอ่ะ คนคนไทยอ่ะจะเอาสินค้าเข้ามาทางด่านแม่สอด แล้วก็มาขายออนไลน์ซะเยอะ ซึ่งเอ๋ว่าราคามันก็พอๆกับขนมในไทยนะ มันจะมีบางตัวเท่านั้นอะที่ถูก แต่สินค้าพม่าหลายตัวเท่าที่เอ๋ใช้อ่ะ ใช้ดีนะ เอ๋ซื้อสินค้าพม่า ใช้ แล้วก็สินค้าจากประเทศจีน สินค้าจากสินค้าพม่า สินค้าจีน สินค้าเขมร สินค้าเวียดนาม คือเอ๋ก็ว่าใช้ได้โอเค มีแค่สินค้าจากประเทศอินเดียเท่านั้นที่ ไม่กล้า เพราะว่าคนอินเดียทำอาหารสกปรก ขนมพวกเนี้ย คือเราไม่กล้านึกอะว่าเขาเอาตีนเหยียบ เอา เอาตีนเหยียบ เอามือ เอา เอาแบบ ไม่ผ่าน ไม่ผ่านอย.อ่ะ คือถ้าเป็นขนมจากประเทศอินเดียไม่กล้ากินอะ แต่ของพม่าเนี่ยคือโรงงาน โรงงานเขาทันสมัยอะ แล้วก็เขาไม่ได้สกปรกอะไรอะ ส่วนในนี้เจ้าดังน้ำพริกหมูกะปิ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ทักทายอะค่ะ ก็ ก็ทักทายค่ะ ก็แค่นี้แหละ